มันทั้งหมดอยู่ในนี่เฉพาะซุ้มใหญ่นี่เท่าไหร่ไอ้
ซุ้มใหญ่นี่8ตัวครับเนี่ยซุ้มนี่ล่อขายแล้วเนี่ยล่อจับ
โอ้นี่
100 กว่าประมาณ120 103ซุ้มนี่ล่อแล้วครับเนี่ยนี่ล่อจับ
เขาท่าเขาท่า ปกติเพิ่นสิเปิดเพลงให้ฟังนะครับพี่น้องครับพอดีเขามาถ่ายทำรายการกันเลยไอ้เราเลยปิดไว้นะครับ
เนียน
ม่วนเพิ่นใจให้เขามาปิดเพลงเพิ่น <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ นามีอินเตอร์ฟาร์มครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับบรรยากาศท้องฟ้าครึมๆคือเก่า นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ นามีมาพ่อสวนผสมผสาน นะครับพิกัดบ้านโพธิ์ศรีสำราญ ตำบลโพธิ์ศรีสำราญอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี นะครับเป็นสวนของคุณพี่ชนนะครับ พี่ชนภักดี สิพาพี่น้องครับไปขอรายละเอียดนะครับไปเว้าจากับเจ้าของสวนเพิ่น นะครับ แล้วก็ชมสวนสวยๆงามไปพร้อมกันนะครับพี่น้องครับ พี่ชนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เป็นสวนประสานเนาะไอ้เนาะผสมประสาน
ครับผม ครับ
โอ้แน่นอนมีอย่างแน่นอนครับในสวนเฮา
ครับก็มีบักสีดาบักพร้าวบักนัดเนี่ยทั้งลำไยเนี่ยแหละครับมันก็ต้นใดตายเอาลำไยมาปลูก
โอ้ จักปีแล้วครับไอ้นี่
อันนี้3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
พื้นที่เฮา กว้างปานใด
พื้นที่นี่ประมาณ เนาะครับประมาณ3 ไร่ครับ
3 ไร่มี ฝรั่งกิมจูบ่ครับ
ครับ มีฝรั่งกิมจูมีบักพร้าวน้ำหอม
บักเผานี่พันธุ์หยังเนาะครับนี่
พันธุ์เตี้ยไหมครับบักพร้าวต้นเตี้ย
บักเผาน้ำหอมเฮานี่เนาะ
ครับผม
โอ
เป็นบักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย
้ ขออนุญาตพาพี่น้องเบิ่ง
ครับ
อันนี้เป็นบักเผาน้ำหอม ลงดินได้โดนปานใดแล้วครับนี่บักเผา
อันนี้ก็3 ปีแล้วครับมันก็ต้นนี่บ่ค่อยงามปานใดครับแถวนานี่มันหอก็เริ่มสิงามปีนี้ อาจสิดินเป็นกรดหรือสิจั่งใดแหน่ก็บ่ทันบ่รู้
เฮามีเทคนิคการปลูกบ่ครับ
ก็ กับ บ่ปานใดหรอกครับ <laughs> ก็บ่เก่งเนาะ
ได้ขุดลึกปานใดอีหยังจังใด
บ่ได้ครับบ่ขุดบ่ได้ลึกขุดพอได้ครึ่งโป ถมไว้กลางโปบักพร้าวไหมครับกะลาครึ่งนึง
แล้วปุ๋ยละอ้ายเฮาใส่ปุ๋ยอิหยังครับ
ปุ๋ย เดี๋ยวนี้ผมใส่ข้นเขียวไหมครับ
โอ้ใส่คนเขียว
ครับใส่ข้นเขียว
เลยใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้
แม่นครับขี้หมู
นี่บ่โอ้
ก็มีขี้หมูนำเหรอครับ
พอดี
เพราะผมเลี้ยงหมู
โอ้เลี้ยงหมูนำ
ครับ
นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งทางนี้อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูหน่อยเนาะ
ครับผม
ป๊าดมาต้นใหญ่แต่ฮะเนี่ย
ฝรั่ง อันนี้สิเขา2 ปีนี่ละอันนี้
ป๊าดพี่น้องครับ2 ปีครับ
2 ปี
อยากให้พี่น้องเบิ่งโค่นนะครับ ป๊าด แข็งแรงครับได้ห่อแล้วเนาะ
ครับ
ผลผลิตนี่ มันได้แต่ช่วงใดไอ้
ไอ้จักน้อยเนี่ยแหละครับเขาก็ได้แล้วมันได้ไปเรื่อยๆเด้ครับมันสิซุมนี้ก็สิออกดอกมาเขาก็ค่อยห่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นรุ่นไผรุ่นมัน
เฮาลงดินได้โดนปานใดมันจังสิออกหน่วยครับจังสิพอห่อ
อันนี้ที่ถ้าเขาปลูกที่ครับ
แม่นครับ
ประมาณปีเดียวก็เป็นหมากแล้วครับเนี่ย ปีเดียว
ได้ผลผลิตเร็วตัวนี้
ครับไว้
หน่วยส่ำใดครับเฮาจังห่อเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งตัวอย่างกันนะ
หน่วยประมาณซัมปูเมอร์นี่แหละครับเนี่ย
ซัมโปมือ
ซ้ำนี่เขาก็ห่อได้ครับนี่ ซ้ำสองหน่วยนี่ก็ห่อได้หรือซ้ำนี่ก็ห่อได้นี่
โอ้ใส่ได้ให้พี่น้องโอ้ครับผม
ครับ ห่อได้ซ้ำนี่ก็ได้
แล้วที่เฮาต้องห่อนี่เป็นหยังต้องห่อครับ
ก็ต้องอยากให้มันผิวสวยครับกันแมลงได้
โอ้เพิ่นมีแมงมาเจาะ
แมนแมงก็บ่ค่อยหลายดอกมันก็สิเฮ็ดให้ผิวสวยแหละส่วนมาก ผิวสีขาวเนียน
ต้นหนึ่งนี่ได้รอบละจักหน่วยประมาณจักหน่วยครับไอ้
โอ้หลายอยู่เด้ครับ แต่ตอนนี้ผมห่อบ่ทันผมปิดถิ่มหลายปกตินี่
โอ้
มันอาจจะอันนั้นอยู่
ถึงกับห่อบ่ทัน
แม่นครับ
โอ้
ก็ได้ปิดหน่วยถิ่มผมห่อบ่มีเวลาห่อก็จะมีเวลาห่อ
อ่อนซ้อนลำต้นแม่ไม้ใหญ่แข็งแรงครับมันเป็นน้ำดินบ่เหรอ
เอา จักครับมันเป็นน้ำจังใดบ่น้ำดินกับน้ำปุ๋ยแน่นะ
ปกติบางสวนผมไปเห็นมานะครับลำต้นเพิ่นสิบ่ใหญ่ปานนี้หั้นนะ
บางต้นเขาเจ้าก็เฮ็ดสูงหมดอันนี้มันต่ำดีอยู่เตี้ยดีอยู่
โอ้เฮาได้ตัด
ครับเขาก็ต้องแต่งกิ่ง
โอ้ครับผม ถือว่าสมบูรณ์ได้เนาะ
ครับ
กลับมาเบิ่งบักพร้าวทางนี้ โอ้อันนี้ก็ อีกบ่โดนนี่
ครับบักพร้าวเข้า3 ปีครับ
เพิ่นมีศัตรูบ่ครับบักพร้าวนี่
<coughs> ได้3 ปี ก็มีอยู่ด้วยครับมีแมงเหรอครับเป็นแมงที่ แมงอหย่างล่ะคล้ายๆกับแมงอันแมงข้าม โอ้ดำๆใหญ่ๆมันสิมากินยอดมันนี่แหละครับ
โอ้มันกินหม่องจังได๋ไอ้ด้วงแรดนั่นบ่แม่นบ่
ครับ แม่นครับด้วงแรดครับมันสิก็มาเกาะกินยอดมันนี่เลยนี่
โอ้ บัดนี้เฮาเฮ็ดจังไดครับ
ปัญหาที่อันนี้ผมก็เอาแนวเหม็นๆแหละครับมาใส่เขาเอิ้นว่าลูกเหม็นบ่
ลูกเหม็นใส่ห้องน้ำเฮาเนี่ย
แม่นๆพวกขาแมงสาบถูกกินอิหยังอะครับลูกเหม็นนี่ล่ะ
โอ้มันได้อยู่แม่นบ่ครับ
ครับเขาเจ้าเอามาใส่นำข้างจั่งซี้ ป้องกันไว้ซื่อดอกแต่ว่าก็ได้แหน่บ่ได้แหน่แหละครับ
บางตัวมันขี้ดื้อมันก็นำอยู่หั่นล่ะติ
เราต้อง แม่น เราต้องย่างเลาะดู๋ๆ สังเกตเบิ่งว่ามันสิขวดกินเราต้องเอาตัวมาฆ่า
โอ้ แล้วมันบ่ตายแม่นบ่ครับ
บ่เดะครับบ่ตายนอกจากเราฆ่ามันสิฆ่ามันสิฝังมันสิมาจับมันสิฝังข้างใน กัดยอดของเรามันก็สิกุดตายไปก็มีอยู่หลายต้นอยู่
โอ้บักพร้าวว่ามันสิบ่มีแนวมากินเนาะ
ที่ห้อยกิน ครับมีคือกันบักพร้าวนี่
โอ้เข้าท่าพี่น้องครับเป็นสูตรดีๆเฮาได้ใส่น้ำหมักอีหยังคือเพิ่นบ่พี่
น้ำหมักแต่กี้ผมก็เฮ็ดฉีดอยู่ล่ะครับน้ำหมักเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วมีอยู่ล่ะวะแต่ผมบ่ได้ฉีด
บ่ทันมีเวลาเบิ่งมันติ
ครับบ่มีเวลาครับมีแต่ใส่ปุ๋ย
โอ
เอาขี้หมูมาใส่แล้วก็ไถกลบไว้
้ แล้วหญ้าเฮาเฮ็ดจังไดเนี่ยหญ้า
หญ้านี่รกเอาครับนี่บ่ได้ฉีดยาเดะ
โอ
หญ้านี่คือรกมากอ้งไว้จั่งซี้ เรายามนั้นเราเอารถไถไถกลบเข้าไป ตกหน้าแล้งมาก็เอาฟางมาคลุม
คุ้มโค่นมันนี่แม่นบ่ครับ
นี่ครับ แม่นครับผมคลุมไปเบิดเลยนี่
ตอนนี้เปิดเนาะ
ครับตอนนี้เปิดออกคือฝนตกชุกย้านอัน มันเชื้อรา
โอ้
ที่มันสิมีเป็นแอนแทรคโนสไหมครับมันสิมีเชื้อรา
คันสมมุติว่ามันใหญ่ส่ำนี้แล้วนี่มันมีสิทธิ์สิตายจากเชื้อราเชื้อหยังบ่พี่
มันก็สิเชื้อรามีสิทธิ์กินเดะครับ เราต้อง เคลียร์ออกให้มันบ่มีความชื้นหลายแหมครับให้หน้าดินในเทิงมันแห้ง
โอ้ ว่ามันใหญ่ปานนี้แล้วมันสิบ่มีหยังมากวนมันก็มีอยู่เนาะ
เราสิกันได้ ครับเชื้อรานี่บ่ได้ว่ากินต้นเดะครับกินหน่วย
หือ
กินหน่วย
กินหน่วยมันเลย
ครับที่เข้ามาในหน่วยในหยังมันนี่
แล้วบัดนี้เฮาเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เราก็ค่อยเอาน้ำจั่งซี้ล่ะครับฝนตกมาบางเที่ยมันน้ำเข้าเราก็ต้องมาคอยดึงออก มันก็มีอยู่
เอาบัดนี้วิธีเฮาห่อครับเดี๋ยวขอเป็นความรู้จักหน่อยแหน่ บางคนเขาเจ้าห่อกระดาษข้างนอกบางคนห่อข้างในมันต่างกันจังไดครับ
โอ้ อันนี้ก็ คือกันนะครับผมว่าเอาข้างในสิดีกว่าข้างนอก
แม่นบ่
แม่นกระดาษ เพราะข้างนอกผมก็เคยเฮ็ดแล้วบัดนี้ฝนตกมามันเปียก <laughs> กระดาษ
โอ้มันเปื่อย
ครับมันเปื่อย
<laughs>
มันเลยบ่ดี
โอ้เอาแต่ว่าถุงนี่เป็นถุงพิเศษเลยบ่ครับ
ครับก็ถุงกันอันนั้นล่ะครับไอ้แสง UV
โอ้เฮาสั่งมาแม่นบ่ครับนี่
แม่นครับถุงก็ต้องสั่งมา ที่แรกก็ถุงธรรมดาล่ะครับมันหั้กบ่ดีมันไหม้แหมมันเป็นหน่วยมันถูกแดดเนาะ ถูกแสงแรงมันก็สิเป็นไหม้เป็นลอกๆดำๆ
แสงมันเข้าว่าติ
ครับมันร้อน
โอ้ปะเฮาพาพี่น้องเบิ่งทางนี้ นะครับโอ้ยสวยงามนะครับพี่น้องครับเป็น
หญ้าก็รกนะ
สวนที่อีกสวนหนึ่งนะครับเป็นเราเป็นตัวอย่างนะครับเป็นการปลูกสับวางแม่นไว้
ครับแม่นครับ
ระหว่างบักพร้าวเฮานี่ห่างกันหลายปานใดเนาะบักพร้าวนี่
บักพร้าวนี่คือ5 คูณ 5ครับ
5 คูณ 5
แม่น5 คูณ 5
เราเฮาก็ใส่บักซีดาเข้าไป
ครับคิดว่าบักสีดาก็สิอายุน้อยกว่าต้นพร้าวเนาะ
ครับแม่นแม่นแม่น โอ
ก็เลยพื้น้ที่น้อยก็เลยปลูก
กะว่า
พอได้
บักซีดาเพิ่นนี่อายุเพิ่นสิสั้น
ครับ
บักพร้าวใหญ่ก็พอดีก็เฮาได้เอาออก
แม่นครับ
โอ้ <laughs> วางแผนได้ดีหลาย
<laughs>
ปะทางนี้มีอีหยังแหน่ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นคลอง ระยะห่างทางนี้ก็หาคือกันแม่นบ่ครับระหว่างร่องนี่
ครับหาแม่นครับ 5 คูณ 5เบิด ระหว่างร่องก็5ระหว่างต้นก็5
เข้าท่านะครับพี่น้องได้ห่อแล้ว
ครับ
เฮาห่อนี่ระยะเวลาห่อ มักสีดานี่โดนปานใดครับมันจังสิพอเก็บ
ประมาณ 40กว่ามื้อครับ
เอาเดือนเดียวนึงตัวนี้
40 กว่ามื้อแม่นเดือนกว่าๆ40 46หรือ45มื้อเนี่ย ครับ พอเก็บมันก็สิค่อยใหญ่ไปเราก็ห่อไปนำ ซุมจั่งซี้ก็สิได้ห่ออีกจักหน่อยประมาณอีกจักอาทิตย์ใหญ่ขึ้นเราก็ห่อ คือตอนนี้ลูกมันน้อยแม่นบ่ครับผมบิดเด็ดถิ้มหลาย
คือบ่เอาเหมิดรวดได้มันเป็นจังได
มันหน่วยใหญ่มันสิบ่งามแหมครับนี่หน่วยจั่งซี้ต้องเป็นถิ้มมันสิรุ่นจั่งซี้เลย ที่เราห่อบ่ทันนี่ จั่งซี้เราต้องปิดถิ้ม
อ๋อ
เพราะว่ามันผิวมันสิบ่สวยแล้วเนี่ย
โอ้เป็นตาเสียดายพี่น้อง
ครับมันสิมีแต่หน่วยใหญ่ๆคันใหญ่หลายเราต้องหาหน่วยเท่าโป้มือ
สรุปแล้วเราต้องมาจอบทั้งบักสีดาทั้งบักพร้าวเลยตัวนี้แม่นบ่
ครับ แม่นเราต้องย่างเลาะดู๋ๆแหล้วครับ คันบ่อยากให้มัน มีอิหยังแหน่เราต้องพิสูจน์ตรวจสอบเบิ่ง
บัดนี้ใบเพิ่นนี่ มีแมงมากินบ่
ตอนนี้บ่มีครับเพราะว่าใบไม้มันหลายตกแล้งมาจั่งค่อยสิมีเพราะว่าเราต้องแต่งกิ่งตัดออกเบิด
โอ้ตอนนี้เพิ่นสนุกเลือกกินนะ
แม่นครับตอนนี้ กินก็พอปานนั้นล่ะให้เพิ่นกินโลดเพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วบ่อยากแล้วแมงก็เลย
<laughs>
อันนี้บ่ได้ฉีด
โอ
พวกยาฆ่าแมล้ง
ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ
ครับ
ปีกายเฮาก็ได้ขายอยู่หรอกเนาะ
ครับได้ขายอยู่ไกล
ถือว่าเป็นพืชที่ให้ผลผลิตเร็ว
ครับ
แล้วก็ ท่านต่อความต้องการอยู่ได้หน่อยเนาะ
ครับ
พอได้แง่งเอาอันนี้มันหยังซั่นครับนี่
พอได้ อันนี้ดอกกระเจียวครับนี่ อันนี้คือป่าดอกกระเจียวดอกอยู่ร่องกลางนี่
บ่ได้ถิ่มจักหม่องเลยตัวนี้
<laughs> อันนี้ก็พอได้ขายอยู่เด้
<laughs> อันนี้เป็นกระเจียวพันธุ์ใดไอ้
ครับกระเจียวหวานไหมครับสายน้ำผึ้ง
โอ้ยมันออกดอกแล้วตัวนั้นน่ะ
ครับออกแล้วซุมนี้เราก็บ่เอาดอกนี่ซ้ำนี่
โอ้อันนี้ถือว่าแก่ที่แม่นบ่ครับ
ครับอันนี้แก่แล้วครับซุมสิแก่แล้วนี่มันแข็งเราต้องหาเอาแบบ
ใช่กันน่ะ
จั่งใดล่ะ
มีบ่มีตัวอย่าง
อาจจะมีอยู่
โอ้ กระเจียวหวานอีหยังเพิ่นว่านั่นบ่
ครับ ครับสายน้ำผึ้งแล้วครับแม่น
โอ้กำลังฮิตเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ คือเฮาสิเอาจังซี่นะครับ ต้องให้ใหญ่อีกจักหน่อยให้ขึ้นมาอีกจักหน่อย อย่าให้มันอย่าให้ขึ้นสูงมันสิบ่
ถ้าเฮาเก็บนี่เฮาสิเก็บ
แซ่บบ่หวาน
ช่วงไหนครับเช้าหรือแลงครับเก็บกระเจียว
ตอนเช้าไหมครับ ตอนเช้าสิพอดี
โอ้ได้น้ำหมอกเนาะ
ครับ ช่วงเช้านี่พอดีเลย
เอาไอ้ครับเดี๋ยวอันน้ำคืนนี่แหมเฮา คือมีเฟี้ยงหลายแต่ครับ
เอามาหอบมาใส่ไหมครับเพราะว่า ช่วงตกแรงมานี่เพิ่นสิยุบแม่นบ่ล่ะยุบแล้วเฮาเอาเฟียงมาใส่กบไว้ รักษาความชื้นไว้
เป็นการปรุงนาดินไปนำ
ครับ แม่นครับ แล้วก็เฮาขี้หมูหว่านไว้
แต่สังเกตเบิ่งขี้หมูที่ใส่นี่บ่ได้ใส่น้ำก่อเด้เนาะแม่นครับมันบ่
บ่ครับเฮาก็โห้ยๆหว่านๆนี่ผมก็โห้ยไว้
หาลังมองก็ถิ่มไว้เป็นกอง
ก็ได้กินฮอด ทุกอย่างแหล้วครับอยู่ในนี้นี่บักพร้าวเนี่ยบักสีดาดอกกระเจียวได้กินนำกันเบิด เพราะปุ๋ยรุ่นร่องช่วงกลางไอ้ขี้หมู
บัดนี้ระบบน้ำช่วงหน้าแล้งเฮาให้จังได๋
สายน้ำหยดครับผมใส่สายน้ำหยด2 เส้น เอามาจากหนอง
เป็น โอ้ปั่นมาจากหนอง
ครับปั้นมาจากหนองเฮาที่เฮาเลี้ยงปลา
โอ้ก็ต้องให้น้ำตลอดคือกัน
ครับตกแรงมันก็ต้องให้น้ำ
โอ้กำลังงามนะครับพี่น้องครับ เรียกได้ว่ามีอยู่มีกินเนาะอ้ายเนาะ
ครับก็พอได้อยู่
อันนี้ก็พ่อบ่ได้ไปซื้อเพิ่นเด้
<laughs> ครับ
บักสีดานี่ในสวนเฮามีทั้งหมดจักต้นนี่ครับ
สีดามีอยู่ประมาณ40นะครับ40กว่าต้น
โอ้
สีดา
แปลฮอบ่ทันเหมือนต้องกันเฮ็ดผู้เดียวนี่
แม่นครับเฮ็ดผู้เดียวหลายมื้อ
<laughs>
มื้อหนึ่งสิได้อยู่ประมาณจัก 2-3 ต้นนึงเนี่ยครับนี่คันแม่น
โอ้
มันหมากหลายบางผมบ่ได้เก็บออก จังซี่เฮาก็ห่อได้แล้วครับนี่ จังซี่มื้ออื่นก็สิมาห่อไว้เฮาห่อไปเรื่อยๆซุมสิค่อยใหญ่ ใหญ่สิค่อยใหญ่ไปเรื่อยๆ ซุมนั้นเฮาก็พอขายเฮาก็ขายออกซุมนี้ก็ใหญ่ก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
โอ้แม่นหยังล่ะนี่
อินทผลัมแล้วนี่ <laughs> อินทผลัมแล้วครับนี่
อินทผลัม พันธุ์ใดครับ
พันธุ์ใดบุครับนี่คือเฮากินเมล็ดมาแหม เฮาเอามาซ้ำไว้เพาะไว้ก็ผมก็เลยมาปลูกลองเบิ่ง
มันก็เกิดเนาะ
เกิดอยู่เด้ครับบางหันก็ออกดอกอยู่เด้ หากบ่ทันได้จับต้น
พี่น้องครับมาถึงอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นฟาร์มหมู นะครับป๊าดมีแต่ตัวบักเอียบใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหมูพันธุ์ยังไง
อันนี้ พันธุ์ได้ล่ะ
ป๊าดมันคือใหญ่แท้
อันนี้แม่พันธุ์ครับ
โอ้อันนี้เป็นแม่พันธุ์
แม่นหมูแม่พันธุ์
โอ้ยมันสิจักโลละตัวนี้มาโพดมาเกินเด้
ลาดไว้แล้ววันนี้ ตัวนี้ก็สิเพิ่งทับนะครับนี่
โอ้เพิ่นได้ลูกแล้วแม่นบ่นี่
ตัวนี้ยังครับหอกระทับ
โอ้ เพิ่นตั้งใหญ่ยังซี่
แม่นครับเพิ่นนี่หอกระทับ
ปาด
ทับได้จัก30มื้อซุมนี้จ้องค่อย <coughs> อันนี้จ้องค่อยแม่ม่าน
โอ้อันนี้มีลูก
อันนี้ใกล้แล้วครับนี่เพิ่นนี่ใกล้สิคลอดแล้วนี่ คือสิเป็นวันที่27ฮู้เด้ครับนี่ เพิ่นนี่
แล้วอาหารที่เฮาให้นี่ก็เป็นห้ำเป็นหัวอาหารเนี่ยบ่
ครับมีแต่หัวอาหารครับเลี้ยงหัวอาหาร
โอ้ ราคาซุมื้อนี่เป็นจังไดอ้าย
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็65แล้วครับราคาก็ดีอยู่
โอ้ใช้ได้อยู่เนาะ
ครับ
เข้าท่าเข้าท่า
ช่วงนี้เป็นคอกแม่พันธุ์
อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นโรงงานปุ๋ย
แม่น
ผลิตปุ๋ย <laughs>
เลี้ยงพอได้ ฝุ่น
โอ
พอได้ขี้หมูช่วงนี้ล่อขายเหรอครับเนี่ย
้ มันทั้งหมดอยู่ในนี่เฉพาะซุ้มใหญ่นี่เท่าไหร่อ้าย
ซุ่มใหญ่นี่8ตัวครับเนี่ยซุ่มนี่ล่อขายแล้วเนี่ยล่อจับ
โอ้นี่
100 กว่าประมาณ120 103
พี่น้องครับมาเบิ่งปลาวันนี้ครับ
บ่หลายปานใดดอกปลา
โอ้สากวางแห้งนะครับ พอดีไอ้เล่ากับพึ่งให้อาหารเมื่อกี้นะครับก่อนที่ผมสิมา
เพราะว่าบ้านเนี่ยมันรอบนึงแล้ว
เป็นปลาอหย่างไร
ปลาตะเพียนกับปลานิ่นครับอยู่ในนี่
ปลาตะเพียนปลานิลสาเฮานี่ กว้างยาวเลือกจังใดครับ
โอ้ลึกนี่บ่แม่น4คือ5เมตรบ่ครับนี่ลึกเด้นี่
โอ
ประมาณ5คือ6เมตรพุ่นบ่
้
คันน้ำได้ซ้ำนี่
แสดงว่ามีน้ำตลอดปีตัวสันครับ
ครับน้ำตลอด
มีน้ำซึมบ่ครับไอ้หรือว่ามีแต่น้ำฟ้าน้ำฝนเฮา
ก็ตกแรงมากก็บ่แห้งนี่ครับอยู่นี่ ผมก็เอาน้ำนี่รับคือขึ้นไปใส่ซัมเมอร์มาลงนี่ดึงขึ้นไปหดต้นไม้
บริหารในสวนเฮาก็ใช้อยู่นี่แม่นบ่
ครับ แล้วน้ำตัวนี้ล่ะขึ้นไปหด ตกแรงมา
โอ้มันก็บ่อึดปลากินแล้วมีหมูมีปลา นาเฮาก็เฮ็ดคือเก่า
แม่นครับหน้าขึ้นไปนี่
นานี่เฮ็ดหลายปานใดอ้าย
ก็หลายไร่อยู่เด้ครับ ประมาณ10กว่าไร่พุ่นแหล้ว
โอ้ กินจักคน10กว่าไร่เนี่ย
กันหลายคนอยู่ เฮ็ดนำกันกับพี่น้องเพิ่น
โอ้ ตั้ง บริเวณนะครับคู่สาก็มีต้นกล้วย มีตะไคร้
แม่นครับ
ปลูกสับกันไว้เป็นตะเบิงบรรยากาศก็สิครึมๆจังหน่อยเป็นข้าวแลงนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็สิเกือบ6 โมงแลง นะครับอยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศทงไฮ่ทงนา นะครับพี่น้องไทยอีสานเนาเฮ็ดงานไกลบ้านเด้อคือฮอดบ้านแน่บ่น้อหังโควิดอยู่ ผู้ใดก็ได้ บ่ไหวก็ขึ้นมาครับกักตัวตามก็เจ้าว่านั่นละ จังค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ นะครับ มาถึงท้ายคลิปนะครับอยากให้ไอ้ชนฝากกับพี่กับน้องเฮาเนี่ยเฮ็ดเกษตรผสมผสานจังซี่มันดีจังไดอ้าย
ก็ ก็อยู่กับคนใจรักล่ะครับคันเฮามักเฮ็ดมักทำต้องดูขยันหลกหญ้าจักหน่อยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
ครับมีอยู่มีกินหน่อยเนาะ
แม่นครับก็พอได้
ก็บ่ได้ถึงกับ
พอได้อยู่ได้กินก็บ่ค่อยได้ซื้อ บ่ได้จำเป็น
บ่ถึงกับร่ำกับรวยก็บ่อด
ครับ
นี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ
พอได้กิน
มาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องครับเป็นกำลังใจนะมีจะได้มาทำคลิปดีๆนะครับบ่ว่าสิเป็นพื้นที่การเกษตรบ่ว่าสิเป็นแหล่งท่องเที่ยว ในภาคพื้นอีสานบ้านเฮา นำมาฝากมาต้อนพี่น้องครับกับบรรยากาศสวยๆนะครับมื้อนี้ผมกับพี่ชนกับสีต้องลาพี่น้องไปก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับผมขอบคุณครับ